รู้หรือไม่ว่าการนอนกับเจ้าเหมียวก็มีอันตรายเหมือนกัน เชื่อว่าหลายคนมักจะนอนกอดเจ้าเหมียวกันทุกคืนใช่ไหมล่ะ เพราะความน่ารักน่ากอดของน้อง และอีกอย่างบางครั้งกลางวันเราก็ต้องออกไปทำงาน หรือไปเรียน ทำให้ไม่ได้ใกล้ชิดกับเจ้าเหมียวมากเท่าที่ใจอยาก เพราะงั้นใครล่ะจะอดใจไม่พาน้องไปนอนด้วยไหว แต่ใครจะรู้ว่าการนอนกับเจ้าเหมียวก็มีอันตรายแอบแฝงอยู่ ทั้งๆที่เจ้าเหมียวเนี่ยก็เป็นสัตว์ที่รักสะอาดมากเรามาดูสาเหตุและวิธีการป้องกันกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง หนึ่ง โรคจากน้ำลายแมว ด้วยความที่แมวเป็นสัตว์รักสะอาดมาก เจ้าเหมียวเลยมักจะเลียขนทำความสะอาดตัวอยู่เสมอ ซึ่งนี่แหละที่เป็นประเด็น เพราะในน้ำลายของเจ้าเหมียวเนี่ยจะมีเชื้อแบคทีเรียทั้งแบบที่ก่อโรคและไม่ก่อโรค ขึ้นอยู่กับอาหารและสิ่งที่แมวสัมผัส โดยแมวที่เลี้ยงระบบเปิดจะมีเชื้อแบคทีเรียชนิดที่ก่อโรคอยู่ได้เพราะมีการสัมผัสกับสิ่งสกปรกต่างๆที่อยู่นอกบ้าน ทำให้เชื้อแบคทีเรียเข้ามาอยู่ในปากหรือต่อมน้ำลาย ซึ่งแบคทีเรียที่อยู่ในน้ำลายแมวนี่แหละที่อันตราย เมื่อเข้าสู่ร่างกายคนจะทำให้มีอาการคล้ายกับโรคหวัดได้ สอง โรคจากผิวหนังแมว อาการของโรคผิวหนังทำให้เจ้าเหมียวมีแผลหรือขนร่วงมากผิดปกติได้ ซึ่งมีสาเหตุมาจากเชื้อราที่อยู่บนผิวหนังของแมวนั่นเองโดยเชื้อราบนผิวหนังของแมวนี่แหละ สามารถแพร่เข้ามาสู่ผิวหนังของคนเราผ่านการสัมผัส ดังนั้นหากแมวที่เรานอนด้วยทุกวันมีเชื้อราอยู่บนผิวหนังแล้วก็ เราย่อมมีโอกาสติดเชื้อราได้ ผลของการติดเชื้อราจากแมวทำให้ผิวหนังของเราเนี่ยเป็นตุ่มหรือผื่นมีอาการแดง คัน พุพองและกลายเป็นแผลในที่สุดซึ่งอาการของโรคเชื้อราที่มาจากแมวนั้น ช่วงแรกอาจจะมีความรุนแรงไม่เท่ากับการติดเชื้อจากน้ำลาย แต่ถ้าเจ้าของไม่ทำการป้องกัน และมีการรับเชื้อเข้าสู่ร่างกายอย่างต่อเนื่อง เชื้อรานี้อาจแพร่เข้าสู่สมอง ทำให้เกิดการติดเชื้อราในสมอง ก็จะเป็นอันตรายต่อชีวิตได้เช่นกัน สาม โรคติดต่อจากปรสิตแมว กรณีที่แมวมีหมัด หรือเห็บเป็นปรสิตอาศัยอยู่นั้น ก็ถือว่าก่อให้เกิดอันตรายได้มากเช่นกัน เพราะหมัดหรือเห็บเป็นอันตรายต่อคนเราอย่างมาก หากคนโดนกัดก็จะเกิดเป็นแผล คัน อักเสบบวมแดง โดยเฉพาะเห็บนั้นถือว่าเป็นอันตรายมากทีเดียว เนื่องจากในน้ำลายของเห็บเนี่ยมีเชื้อที่ก่อให้เกิดโรคลา ที่ทำให้เกิดอาการปวดตามข้อกระดูก และมีไข้ได้ หากทำการรักษาอย่างทันท่วงที โรคนี้สามารถรักษาให้หายได้ แต่หากปล่อยไว้จนเชื้อแพร่เข้าสู่กระแสเลือดหรือสมองแล้วก็จะทำให้การรักษาเนี่ยยากมากเลยทีเดียว สี่ โรคจากเล็บแมว เพราะเจ้าเหมียวชอบข่วนสิ่งของต่างๆที่อยู่รอบตัวเสมอ ทำให้ภายในเล็บของเจ้าเหมียวเนี่ยจะมีการสะสมของเชื้อโรคอยู่หลายชนิด ที่มาจากสิ่งสกปรกตามพื้น ตามผนัง ดังนั้นเมื่อแมวข่วนผิวหนังเรา สิ่งสกปรกที่อยู่ภายในเล็บแมวนี่แหละ ก็จะแพร่ผ่านแผลเข้ามา สู่เซลล์ผิวด้านในได้ด้วย ทำให้แผลเกิดการติดเชื้อ บวม แดง และเป็นหนองได้ ต้องระวังให้ดีเลยล่ะ วิธีการป้องกันอันตรายจากการนอนกับแมว หนึ่ง เลี้ยงระบบปิด การเลี้ยงแมวระบบปิดทำให้มั่นใจได้ว่าแมวจะไม่ไปสัมผัสกับเชื้อโรคหรือสิ่งสกปรกจนทำให้เกิดอันตรายกับตัวเราได้ สอง ฉีดยาและวัคซีนให้ครบ เช่น ยาป้องกันเห็บหมัด ยาฆ่าพยาธิ วัคซีนตามอายุ เป็นต้น เพื่อป้องกันไม่ให้แมวป่วยเป็นโรคหรือรับเชื้อที่เป็นอันตรายเข้ามา สาม ทำความสะอาด ควรทำความสะอาดบ้านให้สะอาดอยู่เสมอ เพื่อลดการสะสมของเชื้อโรคภายในบ้านและในตัวแมวด้วย เท่านี้ก็จะช่วยให้ปลอดภัยและคลายความกังวลกอดน้องนอนหลับฝันดีได้อย่างแฮปปี้แล้วล่ะ